มาครับครัวลุงอึ่งพาแซ่บมื้อนี้เสนอเมนู หมกหม้อปลากดครับผม ไปเขื่อนอุบลรัตน์ได้ปลากดมาตัวงามๆนี่ครับ เลยนึกอยากหมกครับบ่มีใบตองก็เลยจัดหมกหม้อเลยครับ ออกนิ่มๆนะครับ หอมๆนะครับ ผมได้มาโลนึงครับก็เลยแบ่งออกหมกอีกครึ่งนึงนะครับ อีกครึ่งนึงเก็บไว้ไว้ต้มส้มนะครับ ต้มส้มใส่ใบมะขามก็สิแซ่บนะพี่น้อง นะครับตัวงามพอดี อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ บางตัวก็ไข่บางตัวก็บ่ไข่เหรอพี่น้องนะครับ ส่วนผักก็จะมีผักอีตู้นะครับ แล้วก็ต้นหอมหั่นเป็นท่อนนะพี่น้อง ส่วนเครื่องแกงจะเอาไปอ่อมนะครับก็จะมีกระเทียมนะครับ หัวหอมแดงนะครับ ใบมะกรูดข่านิดหน่อย แล้วก็ตะไคร้ ส่วนพริกลุงอึ่งจะเอาเป็นพริกแห้งนะครับ เราจะมีลูกโดดนำนะครับ พี่น้อง ลุงอึ่งบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ ก่อนอื่นเรามาตำเครื่องแกงนะครับสำหรับอ่อมลุงอึ่งจะตำพอหยาบๆนะครับ พี่น้องบ่ต้องไปตำแหลกเกินไปนะครับตำพอน้ำสมุนไพรเอียงมันออกนะครับ เวลาเอาไปคั่วปลานะครับ หมกหม้อถิ่มไว้นี่มันจะได้หอมนะครับ นี่ก็ได้ ก็เอาประมาณนี้แหละครับ พี่น้องนี่ครับ พอดีครับ มาเดี๋ยวเราไปหมกกันเลยครับ ลุงจะเตรียมหม้อนะครับประมาณพอดีสำหรับหมกนะครับ แล้วก็เอาปลากดลงไปครับผมลุงอึ่งจะหมกเป็นตัวแบบนี้นะครับจึงค่อยแซ่บนะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้ครับ ขวดลงใส่หม้อเลยครับ พี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยประมาณ1ช้อนชานะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มปลาร้าทรงเครื่องนี่แหละพี่น้องปลาร้าขวดบ้านเฮานี่ครับจากสามทัพพีนี่แหละพอดีนะครับ ใส่ลงไปนะเดี๋ยวใส่หลายมันจะเข้มนะพี่น้องแล้วตามด้วยพ่อเยชูนะครับจัดลงไปเลยใส่หลายแซ่บหลายจาก2ช้อนพอดีครับ ใส่ลงไปนี่ สุดยอดของแซ่บของนัวนะครับขาดไม่ได้ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับประมาณ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ คนคุเละคุเละให้เข้ากันนะครับ พี่น้อง คนไปแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวคุลูขี้เลี้ยงสิแหละครับจังค่อยแซ่บหมกปลานะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไป หมกเลยครับ ตั้งแก๊สขึ้นก็เทน้ำลงไปเลยครับผม แล้วก็ ถิ่มไว้นะครับห้ามคนเดี๋ยวมันจะคาวแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดครับใส่ลงไป ใบมะกรูดเสร็จแล้วก็ตามด้วยลูกโดดครับพี่น้องนี่มาแล้วลูกโดดเฮานะ <laughs> บ่ได้เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยผักนางตู้กับต้นหอมครับใส่ลงไปเลยครับ แล้วลุงอึ่งจะหมกไว้ประมาณ15นาทีนะพี่น้อง ปลาเขาจะเปื่อยบ่เดี๋ยวครับถิ่มไว้แบบนี้เลยครับหมกไปเรื่อยๆครับตั้งเวลาไว้เลยบ่ต้องไปหมกโดนครับเพราะว่าปลาเขาจะเปื่อยนี่เห็นว่าเปื่อยแล้วพี่น้อง10นาทีพอดีครับอันนี้15นาทีมันโดนบ่ปลามันสิเปื่อยนะครับถือว่าใส่ได้แล้วครับซิมเบิ่งรสชาติแซ่บบ่แซ่บบ่ถูกปากถูกใจเฮาบ่ถูกใจก็พอเอาส่ำนี้ละ แซ่บพี่น้องแซ่บหมกหม้อนี่นะถ้ามีผักชีลาวใส่แฮ่งแซ่บครับพี่น้องเดี๋ยวลุงอึ่งจะตักให้เบิ่งนะครับ ปลากดนี่บ่ต้องห่วง หมกหม้อก็แซ่บ ต้มส้มก็แซ่บพี่น้อง อีหลีผมบอกเลย น่ากินมากๆ ครับ ผู้ใดมักก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ สำหรับหมกหม้อปลากดนะครับ บอกได้เลยว่าแซ่บอีหลี เอาข้าวเหนียวจ้ำกับน้ำ โอ้ ฮ้อน มีแจ่วนำนี่ เบิดเท่านั้นครับพี่น้อง แซ่บมากๆ นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ พี่น้องมักก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปแหน่เด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ